เก็บอาการไม่อยู่ยิ้มเขิน ทำมือแบบนี้ เปิดคำพูดทิมพิธา ถูกถามเป็นว่าที่อะไรในบ้านของแอฟ ทักษอร ทิมพิธายิ้มออกอาการเขินเบาๆ หลังถูกถามเป็นว่าที่อะไรในบ้านของนางเอกสาวแอฟ ทักษอร เมื่อกล่าวถึงกรณีที่คุณแม่บุญธรรมของนางเอกสาวแอฟ ทักษอร โพสต์ภาพของทิมพิธาและนนกุล แล้วระบุว่าเป็นตำแหน่งว่าที่ ผู้สื่อข่าวถามว่าว่าที่ที่ว่าคือว่าที่อะไร ทิมพิธาหัวเราะเอามือทาบอก พร้อมถามกลับว่าจะเปลี่ยนอารมณ์ขนาดนี้เลยหรอ ก่อนระบุว่าตนยังไม่เห็นโพสต์ ยังไม่แน่ใจ ยังไม่เห็นโพสต์ เลยไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ตนก็โฟกัสแค่การให้กำลังใจ และแสดงความเสียใจกับครอบครัวมากกว่า ยังไม่แน่ใจ ก่อนแสดงสีหน้าแดงและเขิน บอกว่าเมื่อวันก็กลับมา แล้วลูกเข้านอน ยังไม่ได้ติดตามอะไร เมื่อถามย้ำว่าจะไม่ได้เป็นว่าที่อะไรใช่หรือไม่ ทิมพิธายิ้มและกล่าวว่าเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับ